สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องทองดี Family นะคะ อ่า พบกับมันนี่ทองดี แล้วก็น้ำเพชรนะคะ หนุนพี่ทองดีไปแล้ว
มาดีมา
น้ำเพชรค่ะ มันนี่ค่ะ มารายงานตัวแล้วนะคะ หลังจากเงียบหายไปหลายวันเลย <laughs> ในควันไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปค่ะ ไม่ได้มากับเขาด้วยนั่นแหละ ไม่ได้มาเดินกับเขาเลย วันนี้มาเดินแล้วนะคะ นี่ เด็กดื้อของเรา เด็กซนของเรา นี่พามาเที่ยวป่าทาม สวัสดีฮะทองดี นักวิ่งทีมชาติเหรอเราอ่ะ ถ้าได้วิ่งเรียกยังไงก็ไม่อยู่นะคะ อ่า โอ้โห เดินมาเลย โอ้โห โอ้โห ต้องการมีเรื่อง ต้องการปะทะเหรอ อืม สีดอทองดีนะคะ ห่วงขนายเป็นที่สุด ไผ่ป่า ใบเล็ก อืม หากินตามธรรมชาตินะคะ อย่าเดินไปไกลนะ ขี้เกียจตาม <laughs> สองเชือกนู้นก็ยังเล่นไม่มานะคะ อืม วิธีการเลี้ยงช้างนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีอาหารนะคะ พามาเลี้ยงที่ทาม อืม ดูบรรยากาศมุมนี้บ้างนะคะ นี่ <laughs> จะนั่งดูมุมนี้นะคะ แหะ ไปไหนแล้วนะ อย่าเดินไปไกล ไม่อยากเดินตามอ่ะ ฮะ การ พี่ทองดีไปแล้ว ไว้ใจไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นที่เธอวิ่งไปบ้านตะกลาง ฉันก็ไม่อยากจะไว้ใจเธออีกเลย เธอเดินไปไหนฉันก็กลัวว่าเธอจะเดินแล้วเธอจะไม่กลับมา
ทองดี นักวิ่งสี่คูณร้อย <laughs> ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับผม
อืม วิ่งบ่อยเกิน
ทองดีมาทองดีถอยเร็ว
เป็นขี้ดิน เป็นขี้ดินนะ
ทองดีมา
ส่วนทำทาได้เวลาอื่นเขา
อืมทองดีมา
ไว้ทำทาเล่นนั่นเล่นนี้
ทองดีมา
บ่มาดอก
เขามาปะ ทองดีมาเร็วมามา
บ่ บ่มาก็ยืนอยู่นั่นล่ะ ตามใจคุณเขาหน่อย
นี่แหละครับ คุณทองดีผู้เอาแต่ใจ นี่เบิ้งมา นี่เบิ้งมา
ควานมือหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็ควานมือสอง
ควานมือสองเนาะ
<laughs> ควานมือหนึ่งแล้วก็ควานมือสอง ไปแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะลง คลิปให้ดูประมาณนี้นะคะพ่อควานสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทองดี Family ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทองดีบ๊ายบาย น้ำเพชรบ๊ายบาย มันนี่บ๊ายบายจ้า <laughs> ดูตูดดูตูด